ราชการคือทำงานให้กับพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวมาทำเองคนเดียวไม่ได้ ประเทศไทยมี เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อพัฒนาด้านคุณธรรม และจริยธรรม ให้กับบุคลากรในสำนักงาน ให้สามารถพัฒนาและพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนเป็นที่ยอมรับจากผู้อื่นในสังคม และยังสามารถนำหลักคุณธรรม จริยธรรม และความรู้ในการป้องกันปัญหาการทุจริต เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และการทำงานตามภารกิจของหน่วยงาน เพื่อให้เกิดสัมฤทธิผลตามเป้าหมายที่วางไว้
ทางให้เราอยู่ ให้ชีวิตเราอยู่กลางๆ ความมุ่งหวังของโครงการนี้ก็เพื่อให้อยู่กลางๆ ไม่ให้สุดโต่งด้านใดเอาวิทยากรที่เป็นคนมาพูด ไม่มีทาง จะสำเร็จได้ต้องพาพวกเราเข้าวัดภาวนาทุกสัปดาห์ เพื่ออบรมบ่มจิตใจของพวกเราทุจริตเฉพาะเงินทองทุจริตทุกอย่าง ที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ เพราะนั้นใครที่อาจหารว่าตัวเองเป็นคน
ฟ้องกันไปฟ้องกันมาก็ถามว่ามีความสุขไหม หาความสุขได้ยาก มาเจอนักการเมืองคนหนึ่ง ไป นะไปเตรียม และ บรรดา คณะ ความรู้สึกนึกคิดว่า เรารู้รู้สึกนึกคิดรู้สึกนึกคิดได้ดี ให้เรียบร้อย ให้สมบูรณ์ให้ถูกต้อง ฝึกจิต ฝึกจิต ฝึกจิตที่สำคัญง่ายๆก็คือว่าหนึ่งเราจะต้อง พยายาม เราอยู่อย่างเข้าใจ แล้วอยู่อยู่อย่างเห็นอกเห็นใจ เห็นอกเห็นใจ กล่าวว่า เราทำงานให้เป็นสุข สนุกเมื่อได้ทำงาน นั้นการที่เราทำงานได้สนุกต้องจะต้อง ที่สำคัญเนี่ยต้องพยายามมีความรู้สึกว่า ไม่เป็นไรให้อภัยดีกว่า ให้อภัยดีกว่า เดี๋ยวนี้สังคมนี่กำลังวุ่นวาย
เจ้าคณะจังหวัดชุมพร นะก็ให้มาบรรยายแล้วก็นำเจริญจิตภาวนา นะ ตอนแรกอาตมาก็ ก็ เยอะแหละแล้วก็ไหลลงมาก็ต้องเดิน ขึ้นไป เหนือความสูงทะเลเท่าไหร่ก็ว่าไปก็ต้องเดินขึ้นไปต้องไปนั่นก็ยังมีคนที่มีความเชื่อเหล่านี้อยู่แต่พระเจ้าก็ทรงสอนว่าการ จิตใจความสะอาดสะอ้านเนี่ยแน่นอนว่าร่างกายเนี่ยสะอาดแน่นอน ร่างกายเนี่ยอาบน้ำในร่างกายสะอาดแน่นอนแต่จิตใจ พระเจ้าก็บอกว่าคนจะสะอาดได้เนี่ย คนจะผ่องใสได้ ไม่ใช่เป็นเพราะไปอาบน้ำแม่น้ำคงคา นะ แต่เป็นเพราะฝึก ฝึกฝนเรียนรู้ นะไม่งั้นปูปลา